สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำปอเปี๊ยะทอดกันค่ะ มาดูว่าส่วนประกอบของเรามีอะไรบ้างนะคะ แครอทหั่นค่ะ ถั่วงอก กะหล่ำปลี เห็ดหอม วุ้นเส้นนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องผัดค่ะ และก็จะมีหมูบดนะคะ และก็ซอสปรุงรสของเรานะคะ ก็จะมีน้ำมันหอย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว มาถึงขั้นตอนการผัดไส้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะให้เดือด นำกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็เจียวให้หอมนะคะ พอกระเทียมหอมดีแล้ว เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ
หลังจากกระเทียมเจียวหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ
เราก็จะผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกดีค่ะ หมูของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แครอทหั่นลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าแครอทมีเนื้อแข็งค่ะ เราจะใส่แครอทลงไปผัดก่อนผักชนิดอื่นๆค่ะ ผัดไปสักพักจนแครอทของเราอ่อนตัวลงนะคะ เราถึงจะใส่ผักชนิดต่อไปตามมาค่ะ พอแครอทของเรายุบตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมค่ะ เพิ่มความหอมให้ไส้ของเรานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ใส่ลงไปผัดต่อค่ะ ผัดไปจนผักทุกชนิดสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะตบท้ายด้วยวุ้นเส้นค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนวุ้นเส้นสุกนะคะ ผัดไปผัดไปแล้วก็วุ้นเส้นสุก เราก็จะนำมาพักไว้ให้เย็นเพื่อทำการห่อปอเปี๊ยะค่ะ ตอนนี้ไส้ของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อย และนิดก็ชิมรสชาติแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ สามารถทานกับข้าวสวยได้เลยนะคะ รสชาติขนาดนี้
เราก็มาถึงขั้นตอนห่อแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ที่เราผัดไว้แล้ว เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไข่ในการที่เป็นกาวเชื่อมต่อนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะนี้เราออกมาจากตู้เย็นนะคะ เราก็จะทำการลอกออกจากก้อนนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ง่ายต่อการทำค่ะ นี่นะคะ ลอกออกมาทีละแผ่น ลอกออกไว้ให้หมดเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการ ห่อค่ะ เวลาเราห่อเราก็ห่ออย่างเดียวเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาลอกอีกนะคะ ลอกออกจากกัน ลงมือห่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนการห่อนะคะ เราก็จะวางให้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่างนี้นะคะ เอาด้านแหลมเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็ ตักไส้ของเรานะคะ ใส่พอสมควร ให้มีเห็ดหอมด้วยอันนึงก็ดี โอ้รู้สึกว่าไส้จะเยอะไปนิดนึงนะคะเนี่ย แตะไข่นะคะ <laughs> ชิ้นแรกไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่ได้ทำนาน เลยค่ะ <laughs> ชิ้นแรกของเรานะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ทำนานค่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปทำให้สวยกว่านี้ อันนี้ใส่ไส้เยอะไปก็เลยเป็นอ้วนๆตุมุติมินิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ เดี๋ยวเราจะทอดพรุ่งนี้เช้าค่ะ ใส่กล่องนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราจะทอดพรุ่งนี้เช้าค่ะ I will try again. Okay. ตักไส้ใส่พอสมควรนะคะ Cannot. ไม่สวยอีกเหมือนเดิมค่ะชิ้นที่สอง
นิดก็ห่อไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยนมือห่อดูค่ะ ดูมือนี้ห่อนะคะ รวดเร็วมากเลยค่ะ
Open your eyes.
Open your eyes. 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 Open your eyes.
นิดจะลองห่อดูอีกสักครั้งนะคะ มาดูกันค่ะ เริ่มเลย ใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าหม้ออบลมร้อนค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอเค เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ
เช้าวันต่อมาเราก็เอาปอเปี๊ยะออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็เรียงใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ นำเข้าไปอบนะคะ ที่ความร้อน 180 องศาเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะของเรา สีสันน่าทานไหมคะ ไปลงมือชิมกันเลยค่ะ
พี่เต้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับเหมาะกับคนรักสุขภาพนะครับ อืม
โอ้สุดยอดค่ะ
พี่แววอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ